วันนี้ไม่ไปเล่นบาสเหรอครับ วันนี้ไปเล่นนิดหน่อยครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกก็เลยแบบรีบกลับมา ฝนไม่น่าตกเลย ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำท่วมด้วยก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ตอนนี้ภาคเหนือน้ำท่วมนะครับ ก็ฝากส่งกำลังใจไปให้ชาวภาคเหนือ ชาวเชียงรายอะไรอย่างนี้ด้วยครับ เฮ้ย มีคนบอกว่าขายบัตรแฟนมีตหน่อย ก็จะมี ผมก็จะมีแฟนมีตวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ เป็นแบบจัดเป็นคอนเสิร์ตก็ ถ้าใครว่างก็อย่าลืมมานะครับผม ในนั้นก็จะมีโชว์หลากหลายรูปแบบ อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ เป็นฟีลแบบแฟนคอนเสิร์ต อ่า ชื่อเท่ปะล่ะ ขายบัตรวันไหนนะครับ น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ คิดว่า แบบอีกไม่น่าเกิน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วัน <laughs> Join my team อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมมันขึ้นมา งง ขายบัตรได้แล้วครับผม แต่ว่ารอรายละเอียดทุกอย่างก่อนนะครับ มันต้องมีรายละเอียด เพราะว่ารายละเอียดยังออกมาไม่ครบก็เลยยังเปิดไม่ได้ทีตอนนี้ครับ แต่ว่าใกล้แล้วครับ ใกล้ละ รายละเอียดใกล้จะครบแล้วครับ เตรียมรอซื้อเลยเหรอครับ ได้เลยครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน เงียบเลยใช่ไหมพอปิดเพลง งั้นเราถ้าสมมติว่าเราเปิดเพลงไม่ได้เราร้องเพลงนี้ได้ไหมครับผม <laughs> จุได้กี่คนนะพอโอ้โหได้เยอะเลยครับผมขอแค่ซื้อมาเถอะครับ กี่ที่นั่งก็ได้ครับผมตอนนี้ <laughs> แม่ยังไม่กลับเลยครับผมแม่ยังอยู่ด้วย ห้องยังไม่เสร็จเลยโหเต้นเลยครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จมันจะเหงื่อแตกหรือเปล่าเฮ้ยคืออะไรร้องเพลงได้ด้วยเหรอครับมีเพลงอะไรให้ร้องบ้าง เป้าหมายที่ตั้งไว้อะครับ ผมว่าสักประมาณ ห้า หมื่นคนครับ ไม่ใช่ <laughs> พูดเล่น ก็อย่างน้อยสักห้าร้อยคนก็ก็ดีก็ดีนะครับผม ขอแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าอุตส่าห์จัดใหญ่ทั้งทีเนี่ย ก็อยากให้คนเยอะขึ้น สวัสดีครับพี่คุณนะ เฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อนแอบมาดูเยอะมากเลยนะครับ ได้กลับบ้านที่หาดใหญ่ไหมครับ ไม่ค่อยได้กลับเลยครับช่วงนี้ ผม เพราะว่าแม่ขึ้นมาครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้กลับ เฮ้ย ทำไมเมสเสจมันเยอะขนาดนี้ จริงๆการหยิบกีตาร์นี้คือหยิบมา ไว้อย่างนั้นแหละครับผม ไม่ร้องเพลงหรอก นี่ทำไมไลฟ์ TikTok นี่คือคนพิมพ์เยอะกว่าไลฟ์ใน ไอ จี อีกนะครับเนี่ย หรือว่าเพื่อนผมคนนั้นจะ boost ให้ไม่ปิดการมองเห็น ทำดีมากเพื่อน ตอนนี้เขากำลังเข้างานอยู่พอดีนะครับ เพราะว่าเขาทำงานกะดึก ไม่รู้จะเล่นอะไรเลย เฮ้ย ช่วงนี้มีอีเวนต์ไหมครับ ก็วันที่สิบแปดครับ มีอีเวนต์ อ้าวหายไปละ จะ join my team สักหน่อย วันที่สิบแปดครับ มีอีเวนต์ กิมเฮงยังอยู่อีกห้องนึงเลยครับ กิมเฮงยังมาห้องนี้ไม่ได้ เพราะว่า กิมเฮง เอ้ย เพราะห้องนี้ยังไม่เสร็จดีเลย ไม่งั้นกิมเฮงจะแบบ เหม็นสีแน่นอน ช่วงนี้ผมก็เป็นหวัดอยู่ เพราะว่า <laughs> อยู่กับฝุ่นนะครับ นิดนึง เพราะห้องยังไม่เสร็จดีเลย เฮ้ย จอยไมทีม อ้าว หายอีกแล้ว ปกติเวลาที่ดีที่สุดในการไลฟ์ TikTok นี่คือ ช่วงกลางคืนใช่ไหมครับทุกคน ฉันว่าถึงเวลากลับมาคบกันเธอเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป ผมเคยเห็นนะครับว่ามีคนไลฟ์ TikTok ตอนตีสามก็ยังมีคนไลฟ์อยู่นะ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน Join my team <laughs> อย่าหาทำ ขอเพลงกันมาได้นะครับทุกคน ผมเป็นดีเจวันนี้อยากฟังเพลงอะไรบอกมาเลย นี่เพลงนี้ดีกว่า รู้ไหมครับทุกคน เวลาผมแบบเรียน acting ใช่ไหมครับ ผมมีเคล็ดลับ เวลา ทำทำงานแสดงเนี่ย หรือว่าต้องเล่นซีนอะไรที่เป็นฉากอารมณ์ ผมจะฝึกซ้อมด้วยการ ใช้กับเพลงพวกนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนช่วยที่ดีในการ เขาเรียกอะไรอะทำให้เราอิน ได้ค่อนข้างพอสมควรเลยแหละ ลองฟังดูนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ดีๆหมวกก็มาได้ไงครับเนี่ย แปลกๆแหละ เมื่อไหร่จะเล่นซีรีส์นะครับผม เมื่อ มีโอกาส <laughs> ผมก็อยากเล่นนะครับ บอกบอกเลยถ้าสมมุติว่าใคร ใครมีซีรีส์มาให้เล่นก็จ้างได้นะครับผม อยากเล่น อยากเล่นหนัง อยากเล่นซีรีส์ครับผม ตอนนี้ก็ พร้อมแล้ว มาไลฟ์บ่อยๆครับ ได้ครับผม ถ้าว่างก็จะพยายามมาไลฟ์ ต้องช่วยคิดกันด้วยนะครับว่า ไลฟ์อะไรดี เพราะว่าผมเนี่ยก็ ไม่รู้เลยครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างใน TikTok แบบ หาอะไรให้ทำหน่อยนะครับ หรือว่าแค่มาคุยแบบนี้ก็โอเคแล้ว ขายเสื้อ เอาเหรอ ได้นะ ลองลองลองขายของไหม เอ่อ ขอเปิดประมูล ประมูลเลยเหรอขายน้ำหอมประมูลแล้วกัน น้ำหอมลาเวนเดอร์ขวดนี้นะครับยี่สิบแปดมิลลิลิตรนะครับ ใช้ไปหมดแล้วด้วยครับทุกคน ขอเปิดประมูลในราคาที่ยี่สิบบาทนะครับดอกไม้ยังสวยอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหอมเออเขาเรียกอะไรอะ น้ำหอมได้ใช้ไปหมดแล้วนะครับ ประมูลที่ยี่สิบบาทครับ ยังมีกลิ่นครับยังมีกลิ่นอยู่ นี่ครับยี่สิบบาทนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท แล้วก็ อะไรครับ มีมี เหรียญทองที่หนึ่งในใจเธอเอ้ยไม่ใช่ที่หนึ่งในใจผมก็ได้ ลูกบาสนะครับผมเหรียญทอง ที่หนึ่งนะครับเปิดประมูลในราคา <laughs> เฮ้ยไม่ได้นี่ประมูลไม่ได้ครับเป็นของที่แฟนคลับให้อ่า เป็นเหรียญทองที่หนึ่งในใจผม มีอะไรให้เล่นเนี่ยครับตอนนี้คือหาของเล่นในโต๊ะกินข้าวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพิมพ์ตัวเลขอย่าพิมพ์ตัวเลขเหรอขอโทษผมไม่รู้ ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วประมูล <laughs> ทำไมกดเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยแสดงว่าทุกคนดู TikTok กันเยอะมากแน่เลยเลยรู้แบบหลายอย่างมากเลย กินข้าวแล้วครับเฮ้ยกิมเฮงประมูลไม่ได้ครับผม กิมเฮงนี่คือ ประมูลไม่ได้แน่น ทำอะไรครับเนี่ย ได้ครับไลฟ์บ่อยๆได้เลยครับผมสำหรับ แฟนคลับต่างจังหวัดนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไลฟ์ไม่ค่อยบ่อยนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะครับผม สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอย่าเพิ่งลืมกัน
내려오던 날 머리 위로 나를 지켜준 너의 마음을 차마 말하지도 듣지도 못했던
ครั้งหน้าดีกว่าเห็นทุกคนบอกว่าอยากให้ร้องเพลงให้ฟังนะครับผม ครั้งหน้าแล้วกันนะครับขอติดไว้ครั้งหน้าเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าไม่ได้เตรียมตัวมาว่าจะร้องเพลงอะไร <laughs> มีมีภาษาจีนด้วยผมอ่านไม่ออก สิบแปดนี้เจอกันครับ รู้ได้ไงครับว่าร้อนร้อนจริงครับผมเพราะว่า แม่เปิดแค่พัดลมไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นผมทำแบบนี้ครับร้อนมาก จริงๆปกติอาบน้ำแล้วใช่ไหมผมมันต้องใส่เสื้อนอนแต่ผมไม่แน่ใจว่า เคยเคยเห็นคน เขาเรียกอะไรเคยเห็นคนไลฟ์ TikTok ใช่ไหมครับเขาไม่ใส่ชุดนอนกันนะปกติผมไลฟ์ ไอ จี อะไรเงี้ยแบบเหมือนอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็จะใส่ชุดนอนหรือชุดบาสอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าแบบคนไลฟ์ TikTok เขาเหมือนเขาชอบใส่เสื้อแบบเสื้อปกติใช่ไหมครับผมก็เลยลองตาม ใส่ตามเขาดูครับจริงๆก็จะใส่ชุดนอนไลฟ์ไปแหละแต่ว่าเหมือน TikTok อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยอย่าลืมพูดชื่อแอปเหรอครับโอเคขอโทษครับ ทำไมกดเขาเยอะอย่างนี้ <laughs> ขอโทษ ผมไม่รู้ ไม่เจอนานก็จำได้ครับผม ถ้าเราเคยเจอกัน
내 맘과
แต่ถ้าจำไม่ได้ก็
남아서
ฝากบอกผมด้วยนะครับผม
결국 놓아버렸던 그때 그날
อ๋ออันนี้ไม่ได้ครับโอเคได้เลยครับ
떠오르고
เหมือนโดนแบบ
기억에
โดนตักเตือนจาก user
이름을 부르며 다시
หุย
선명해
เพลงนี้ก็พอนะครับพี่มินนี่ร้อง อยากไปคอนเสิร์ต G Idol วอนคนใจดีนะครับผม อนุญาตด้วย อยากไปคอนเสิร์ต G Idol ใจจะขาด
그대 향 기가 사라지지 않게 멀리 가지 않을게 꼭 잡은
ฟังแล้วเหมือนจะบินได้นะเพลงนี้ ลอย
지금 이 순간 시간 속에
อ๋อแม่แวบมาดู ไม่นอนที่หรอครับ อ๋อ แม่กำลังงงครับว่าคุยกับใครอยู่เป็นชั่วโมงเลยฮะ <laughs> โอเคผมร้อนแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเปิดแอร์ก่อนแล้วครับตอนนี้ จบเพลงนี้กันทุกคนจบเพลงนี้จบเพลงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ เราจะให้ทุกคนไปนอนนะโอเคไหมสัญญาก่อนจบเพลงนี้เราจะให้ทุกคนไปนอน